ดาวอังคารในราศีธนูทำนายดวงชะตา สิบสอง ลัคนาราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้ว่ากล้าแข็งขยันทายอังคาร โดยดาวอังคารนั้นถือเป็นดาวแห่งพละกำลังและความกล้าหาญถือเป็นดาวแห่งนักรบ เมื่อดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งราศีธนูซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำลัคนาราศี ดังที่ในทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวอังคารจึงไปกระตุ้นความเป็นดาวพฤหัสบดีซึ่งมีความหมายถึงการมีไฟแห่งสติปัญญาการเรียนรู้การศึกษาจึงเหมาะกับการแสวงหาความรู้ใหม่ๆการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมหรือการเดินทางไกล สำหรับคำทำนายเมื่อดาวอังคารอยู่ในราศีธนูจะส่งผลต่อคนทั้งสิบสองลัคนาราศีแตกต่างกันไป ดังนี้ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร ดาวอังคารเป็นดาวตัวแทนภพลาภะและภพพันธุอยู่ในตำแหน่งราศีธนูตำแหน่งวินาศของคนลัคนาราศีมังกร ส่งผลทำให้คุณมักจะพบเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเป็นไปอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวซึ่งเป็นไปได้ทั้งในแง่ดีและแง่ร้ายซึ่งเกี่ยวข้องกับโชคลาภทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์และความเป็นไปของคนในครอบครัว ในด้านดี คุณจะได้โชคลาภจากสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของโอกาสที่มีเข้ามาแบบกระทันหันไม่คาดคิดหรือโชคลาภทางการเงินที่ได้มาจากสิ่งที่คิดว่าจะสูญเสียเสียหายไปแล้วกลับได้มาใหม่ โชคลาภและความสำเร็จของคุณจะโดดเด่นมากหากได้ทำงานหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศการส่งออกนำเข้าหรือการเดินทางไกล การทำอาชีพที่ต้องทำงานเบื้องหลังงานลึกลับ หรืออาชีพที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายเช่นการแพทย์การรักษาช่วยเหลือผู้คน งานมูลนิธิองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร งานที่ปรึกษางานซ่อมแซมป้องกันภัยรวมไปถึง งานตัวแทนนายหน้าประกันภัยบ้านอาคารโรงงานยานพาหนะอาคารสำนักงาน หรือบางคนจะมีโอกาสโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยการไปตั้งรกรากหรือสร้างครอบครัวในต่างประเทศ หากมีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศหรือในที่ลับตาคนเช่นที่ดินในชนบทห่างไกลมีโอกาสนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีในอนาคต ในด้านร้าย ดาวแห่งโชคลาภตกในตำแหน่งวินาศหมายถึงสิ่งที่เคยคาดหวังความสำเร็จที่คิดว่าจะได้ง่ายๆหรือสิ่งที่คิดว่าจะได้แน่นอนกลับเจอศัตรูลับหรือปัญหาอุปสรรคเข้ามาขัดขวางทำให้ไม่เป็นไปอย่างที่คิด โชคลาภความสำเร็จที่เคยได้ก็ดูเหมือนว่าจะลดน้อยลงไปแบบไม่ได้เตรียมใจมาก่อน ต้องระวังความเสียหายการซ่อมแซมใหญ่หรือการสูญเสียของทรัพย์สินชิ้นใหญ่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินอาจเกิดเหตุภัยพิบัติหรือการสูญเสียที่คาดไม่ถึงหรือรถยนต์เสีย ระวังความสูญเสียหรือความเสียหายที่มาจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนที่มาจากการชักชวนของเพื่อนสังคมที่ไม่โปร่งใส ด้านการเงิน ภพวินาศเป็นภพของความสูญเสียทำให้มีแนวโน้มที่คุณจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันหรือมีเงินรั่วไหลออกไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดทำให้เสียเงินค่อนข้างมาก ด้านความรัก คนโสดอาจได้พบคนรักที่มาจากกลุ่มเพื่อนหรือมิตรสหายหรือมีแนวโน้มที่จะได้คู่ครองหรือคนรักที่เป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่มีถิ่นฐานอยู่ห่างไกล สำหรับคนที่มีคู่แล้วคุณอาจมีความสัมพันธ์รักที่ไม่เปิดเผยเป็นความลับหรือคบหากับคนที่มีสถานะซ่อนเร้นลับตาระวังรักซ้อนการเป็นมือที่สามการทรยศหักหลังในเรื่องความสัมพันธ์ คุณอาจต้องประสบกับความสูญเสียการพลัดพรากหรือการยุติความสัมพันธ์อย่างลับๆหากไม่ได้มีการจัดการปัญหาที่ซ่อนเร้นอยู่ได้อย่างเหมาะสม ในด้านครอบครัว อาจมีเหตุให้คุณต้องโยกย้ายพลัดพรากจากบ้านเกิดหรือต้องอยู่ห่างไกลจากบิดามารดาหรือครอบครัวเพื่อไปทำงานหรือศึกษาต่อ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวอาจเกิดปัญหาหรือความขัดแย้งที่ซ่อนเร้น เป็นความลับอยู่ภายในซึ่งเป็นสิ่งที่คนนอกไม่สามารถรับรู้ได้และคุณอาจเป็นผู้ที่ต้องเข้าไปจัดการปัญหาเหล่านั้น บิดามารดาญาติผู้ใหญ่ภายในบ้านอาจมีปัญหาด้านสุขภาพหรือเรื่องราวที่ต้องปกปิดซึ่งคุณได้รับรู้ด้วยเหตุบังเอิญและต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือจัดการปัญหาอย่างเร่งด่วน ในด้านสุขภาพและอุบัติเหตุ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งการผ่าตัดและภพวินาศเป็นภพของโรงพยาบาลหรือสถานที่ลับตาจึงเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพการล้มป่วยโรคภัยที่ซ่อนเร้นหรืออุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงแต่มีโอกาสจะเกิดขึ้นของตัวคุณหรือคนในครอบครัว นอกจากนี้ก็ขอเตือนให้ระวังการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นในขณะที่เดินทางไกลหรืออยู่ในต่างประเทศไว้ด้วย ฟังคำทำนายจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วี อาร์ ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ